สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โบประคองขวัญนะคะ ในรายวิชาการตลาดระดับโลกค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลำดับขั้นการพัฒนาการตลาดระดับโลกค่ะ ซึ่งลำดับขั้นการพัฒนาการตลาดที่จะก้าวสู่ระดับโลกนั้น มีด้วยกัน 5 ระดับด้วยกันค่ะ โดยวิวัฒนาการจะเริ่มจากธุรกิจภายในประเทศ และพัฒนาไปเรื่อยๆ จนธุรกิจสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นธุรกิจระดับโลกค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยการตลาดภายในประเทศ การตลาดเพื่อการส่งออก การตลาดระหว่างประเทศ การตลาดหลายประเทศ และการตลาดระดับโลกค่ะ เรามาดูรายละเอียดระดับที่ 1 กันค่ะ ระดับที่ 1 คือการตลาดภายในประเทศ การตลาดภายในประเทศ คือการพัฒนากลยุทธ์ โดยอาศัยฐานข้อมูลภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านลูกค้า แนวโน้มอุตสาหกรรม เศรษฐกิจ เทคโนโลยี การเมือง รวมถึงการแข่งขัน ซึ่งในสภาวะปัจจุบัน คู่แข่งขันตลาดภายในประเทศ ไม่ใช่เพียงแค่บริษัทท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบริษัทต่างชาติ ที่เข้ามาดำเนินกิจการในประเทศนั้นๆ อีกด้วย นักการตลาดที่ให้ความสำคัญกับการตลาดระดับนี้ จะมีแนวคิดยึดประเทศแม่เป็นศูนย์กลาง และไม่ค่อยให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตลาดโลกเท่าใดนัก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการดำเนินชีวิตของเพศที่ 3 การแข่งขันรูปแบบใหม่ๆ กล่าวอีกนัยหนึ่งได้ว่า แนวคิดนี้ยึดประเทศแม่เป็นศูนย์กลาง และปรับแต่งกลยุทธ์เพียงเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าภายในประเทศเท่านั้นค่ะ ระดับที่ 2 คือการตลาดเพื่อการส่งออก การตลาดเพื่อการส่งออกส่วนใหญ่มีจุดกำเนิดจากการรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าต่างประเทศ บริษัทก็จะดำเนินการส่งสินค้าตามนั้น แต่ในระยะเริ่มต้น บริษัทยังขาดประสบการณ์ และความรู้ทางเทคนิคเกี่ยวกับกิจกรรมการส่งออกระหว่างประเทศ บริษัทจึงผลักภาระด้านนี้ให้กับบริษัทจัดการการส่งออกเป็นผู้ดำเนินการแทน ในระยะต่อมาเมื่อบริษัทส่งออกสินค้าได้ระยะหนึ่ง และตระหนักว่ายอดส่งออกเจริญเติบโตขึ้น และส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อการดำเนินงานของบริษัท ประกอบกับมีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้บริษัทนั้นให้ความสำคัญกับการส่งออกอย่างจริงจังมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรเงินทุน บุคลากรเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ นักการตลาดเพื่อการส่งออก ต้องมีความสามารถในการจัดการในเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ เช่น ระเบียบและข้อจำกัดในการส่งออกและนำเข้า การขนส่งระหว่างประเทศ ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน การเรียกเก็บเงินและช่องทางการกระจายสินค้าค่ะ นักการตลาดเพื่อการส่งออก เริ่มให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงในตลาดโลก ขณะที่นักการตลาดภายในประเทศจะละเลยในจุดนี้ แต่กระนั้นก็ตามค่ะ นักการตลาดเพื่อการส่งออกยังให้ความสำคัญกับแนวคิดยึดประเทศแม่เป็นศูนย์กลาง โดยมองว่าตลาดต่างประเทศเป็นส่วนเพิ่มขึ้นมาจากตลาดเดิมที่มีอยู่เพียงภายในประเทศ สินค้าส่งออกเป็นสินค้าที่พัฒนาขึ้นสำหรับความต้องการของลูกค้าภายในประเทศ อาจจะมีการปรับสินค้าให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าต่างประเทศบ้าง ในขอบเขตที่ยังจำกัดอยู่ค่ะระดับที่ 3 คือการตลาดระหว่างประเทศ การตลาดระหว่างประเทศจะกำเนิดขึ้นเมื่อบริษัทนับการตลาดเพื่อการส่งออก เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินกิจกรรมทางการตลาดของบริษัท จากจุดนี้ บริษัทเล็งเห็นช่องทางใหม่ในการเติบโต และการขยายตัวขององค์กร การตลาดระหว่างประเทศมีแนวคิดยึดตลาดแต่ละประเทศเป็นศูนย์กลางค่ะ โดยมีหลักการว่าการปรับปรุงผลิตภัณฑ์และวิธีการส่งเสริมการตลาดกระทำได้ตามความจำเป็นเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าในประเทศท้องถิ่น แนวคิดยึดตลาดแต่ละประเทศเป็นศูนย์กลางค่ะ จะให้ความสำคัญกับความแตกต่างทางวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งการปรับปรุงกลยุทธ์ให้เข้ากับแต่ละท้องถิ่น จะกระทำได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อ ตั้งสำนักงานในท้องถิ่นแล้วดำเนินการเพื่อไม่ให้เสียเปรียบด้านการแข่งขัน ถ้าการตลาดระหว่างประเทศมีบทบาทสำคัญยิ่งขึ้น บริษัทจะตั้งสำนักงานสาขาขึ้นเพื่อประเทศนั้นๆ โดยดำเนินงานเป็นอิสระจากกัน และจะไม่อยู่ในกำกับของสำนักงานประเทศแม่ ซึ่งแต่ละประเทศสาขาจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างกระบวนการการผลิตและการตลาดเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแต่ละท้องถิ่น สรุปแล้วจะมีสายผลิตภัณฑ์ ตำแหน่งผลิตภัณฑ์ และราคาที่หลากหลายรูปแบบแตกต่างกันตามสาขาท้องถิ่น ซึ่งไม่ก่อให้เกิดการประหยัดอันเนื่องมาจากขนาด อย่างไรก็ตาม วิธีการของการตลาดระดับนี้ มีประโยชน์อย่างมากสำหรับกรณีที่ไม่สามารถหากลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ และกลยุทธ์การส่งเสริมการตลาดแบบปกติทั่วไป เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าท้องถิ่นได้ค่ะ ระดับที่ 4 คือการตลาดหลายประเทศ การตลาดหลายประเทศพัฒนาขึ้นเมื่อบริษัทดำเนินกิจกรรมทางการตลาดในหลายประเทศทั่วโลก จนกระทั่งตระหนักถึงประโยชน์ของการประหยัดอันเนื่องมาจากขนาด และประโยชน์ความประหยัดจากการใช้ทรัพยากรร่วมกัน ถ้ารวมกิจกรรมด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กระบวนการผลิตและการตลาดเข้าไว้ด้วยกันสำหรับภูมิภาคแต่ละแห่ง และการตลาดหลายประเทศนั้นให้ความสำคัญกับแนวคิดยึดตลาดแต่ละภูมิภาคเป็นศูนย์กลางค่ะ ทั้งนี้โดยการวางแผนผลิตภัณฑ์ การโฆษณา การส่งเสริมการตลาด ควรกระทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันสำหรับภูมิภาคเดียวกัน แต่ไม่ใช้ต่างภูมิภาค และต้นทุนที่เกิดขึ้น ควรมีการจัดสรรกันระหว่างสาขาในแต่ละภูมิภาค ด้วยหลักการนี้ บริษัทจะพัฒนาภาพลักษณ์ในระดับภูมิภาคขึ้นได้ค่ะ และระดับสุดท้ายนะคะคือระดับที่ 5 ได้แก่การตลาดระดับโลกค่ะ เนื่องจากการตลาดระหว่างประเทศ มีหลักการที่จะปรับแต่งกลยุทธ์การตลาดให้เหมาะสมกับตลาดแต่ละประเทศท้องถิ่น ส่วนการตลาดหลายประเทศนั้น ก็มีหลักการที่จะสร้างภาพลักษณ์ระดับภูมิภาค โดยการวางกลยุทธ์ตลาดให้เป็นมาตรฐานเดียวกันในทุกประเทศสาขาที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกัน แสดงให้เห็นว่าการตลาดระดับที่ 3 และ 4 จะแบ่งส่วนของตลาดออกเป็นส่วนย่อยๆ นำไปสู่ต้นทุนการดำเนินการที่สูงขึ้น ไม่ก่อให้เกิดการประหยัดอันเนื่องมาจากขนาด ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของการตลาดโลกนั่นเองค่ะ การตลาดโลกยึดแนวคิดบูรณาการค่ะ ที่มีการตัดสินใจวางกลยุทธ์ร่วมกันจากทุกประเทศสาขา ทุกภูมิภาค ภายใต้การดูแลของสำนักงานประเทศแม่ เพื่อความเป็นเอกภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งในธุรกิจตลาดระดับโลกนั้นจะมองตลาดโลกเป็นตลาดเดียวค่ะ โดยจะให้ความสำคัญกับรายรับและต้นทุนรวมของธุรกิจ และธุรกิจระดับโลกจะพยายามลดต้นทุน พยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่เกิดประสิทธิภาพ และลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนของแต่ละสาขาของธุรกิจที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ต่างๆ ทั่วโลกค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับลำดับขั้นการพัฒนาการตลาดระดับโลกค่ะ ที่มีด้วยกัน 5 ระดับนั่นเอง พบกับอาจารย์โบในคลิปถัดไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอติดตามรับชมกันด้วยค่ะ